ครับสวัสดีครับผมช่างเชิด RD2551 วันนี้ผมก็อยู่ที่สวนกมลทิพย์ หรือมูลนิธิ ท่านดร.Gon Sukkasem ศูนย์เรียนรู้การทำเกษตรนะครับ วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมา ชมการปลูกมะยงชิด นะครับ โดยขั้นตอนของผมก็จะ มีการผสมดินนะครับ ด้วยมีการขี้งัวนะครับ1ถัง แล้วก็แกบดิบ อีก1ถังนะครับ นี่เราจะใช้แกบดิบนะครับ ส่วนผสมของดินนะครับ แล้วดินนี้เราจะ ใช้เป็น5ส่วนนะครับ คือ1ต่อ5นะครับแกบ1ขี้งัว1แล้วดินก็จะ5นะครับ ผมก็จะผสมคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับ ปลูกมะยงชิด จะได้ลูกดก ปลูกง่ายๆครับ เกษตรกร ทั่วๆไปก็ทำได้ครับ เราก็จะใช้เป็นดินที่ขุดจากหลุมขึ้นมานะครับ หลุมที่เราเตรียมไว้ก็จะมีความกว้าง40 เซนคูณ40 เซน ความลึก50 เซนนะครับ หลุมที่เราเตรียมไว้ พอต้นที่เราจะปลูกค่อนข้างจะเป็นต้นโตหน่อยนะครับ เราใช้พันธุ์ต้นโต นี่ครับ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์แม่ย่าครับมะยง ชิดแม่ย่า
สุโขทัย
ของสุโขทัย ลูกใหญ่ๆนะครับโต รสชาติหวาน กรอบ ครับเราได้ดิน5ถังแล้วเราก็จะ แกบอีก1ถังนะครับแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
การปลูกเนี่ยเราก็จะใช้สารเสริม RD2551 ของเราเป็นการดูแล เพียงอย่างเดียวใช่ไหมคะช่างเชิด
ครับ
เพื่อเป็นต้นทดลองเพื่อเป็น ให้เกษตรกรหรือว่า พี่น้องได้ดูกันนะคะว่า เราจะใช้สารเสริม RD2551 ในการดูแลนะคะ
ดูแลด้วยการหยอดที่โคนต้น
หยอด
แล้วก็
ใช่
ฉีดพ่น
ที่ลำต้นแล้วก็ใบนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราได้ทำการทดลองสารเสริม RD2551 นะคะโดยการหยอดโคนต้นแล้วได้ผลเกือบ 100% เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ลองหยอดโคนจากต้นมะม่วงจากต้นไม้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะต้นทุเรียนเล็กของเรานะคะ แล้วก็กล้วยนะคะ แล้วก็มะม่วงต้นใหญ่ที่เราได้ลอง หยอด RD2551 ไปที่โคนต้นนะคะ สำหรับวันนี้
ดินเราก็จะใช้ RD 251ลด
ผสม
พร
พรมลงไป
มนะครับ โดยการที่ผมจะใช้ RD 251 5 cc ต่อน้ำ5 ลิตรนะครับ เราก็จะปรุงดินด้วย RD 251ครับ
บางที่สวนของเราเนี่ยเป็นดินมันจะเป็นดินเหนียวนะคะ เราก็ ควรที่จะปรุงดินก่อนที่จะลงต้นไม้นะคะ มันจะช่วยเสริมประสิทธิภาพ ให้ดินมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะสำหรับการปลูก ต้นไม้ไม้ผล ไม้ดอกไม้ประดับ
การที่เราผสมแกลบดิบแล้วก็ขี้งัว จะทำให้ดินเราร่วนชุย ไม่แน่นเวลาเรารดน้ำ
ใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำให้
ครับ แล้วก็
ระบายน้ำได้ดี
RD 251จะทำให้ ต้นพืชเรา รากแข็งแรง กินอาหารได้ดี ครับเมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ ในวันนี้ นอกเหนือจากนั้นผมก็จะมีต้นกล้วยนะครับเพื่อรองก้นหลุม เพื่อปลูกมะยงชิด
ทำไมต้องใช้ต้นกล้วยอะคะ
เพราะว่า
ช่างเชิด
ตอนนี้ก็เดือนมีนาย่างเข้าเมษา
ค่ะ อ่า
มันร้อนนะครับ
อ๋อหน้าร้อน
ต้นกล้วยนี่จะทำให้ความชื้น ก้นหลุมดูดความชื้นก้นหลุมอยู่ได้นาน
อื
ทำให้
ม
ต้นมะยงชิดใบเราจะไม่เฉาไม่เหี่ยว
อ๋อดูดซับน้ำได้
ดูดซับน้ำได้แล้ววันต่อๆไปเขาก็จะ ย่อยสลายเป็นอาหารของตัวนี้ต่อๆไป
ของต้นไม้ของต้นมะยงชิดของเรานะคะอ๋ออันนี้คือเทคนิค
ครับ ครับ
เล็กๆน้อยๆสำหรับ
เล็กๆน้อยๆครับ
ที่ช่างเชิดได้คิดค้นเองแล้วก็นำมาฝาก
เราก็จะตัดประมาณ1 คืบนะครับ
อ๋อมีเทคนิคการตัดด้วยเหรอคะ
ครับ
ทำไมเราต้องตัดหนึ่งคืบเราซอยแบบเหมือนเรากินหยวกไม่ได้เหรอคะเหมือนแกงหยวกอะไรเงี้ย
อ๋ออันนั้นมันจะเป็นย่อยสลายเกินไปอันนี้เรา
อ๋อ
ให้เขาอยู่ได้นานนะครับ
มันจะไม่อุ้มน้ำใช่ไหมคะ
ครับมันจะอันนี้เวลา มันจะย่อยสลายไว
อืม
ถ้าเราทำอย่างนี้เขาก็จะค่อยๆย่อยสลาย
อ๋อ
อุ้มน้ำความชื้นให้ต้น พืชเราอยู่ได้นาน
อ๋อ
ต้นกล้วย
ต้องให้ได้1คืบนะคะ1คืบ แบบนี้นะคะตัวอย่าง
หลุมนี้ผมจะใส่ไปสัก3อัน
3ท่อน
ครับ
3ท่อน1คืบนะคะ
เกษตรกรเอาไปทำได้นะครับทดลองได้ หยวกกล้วยเรามีประโยชน์นะครับหลังจากเขาย่อยสลายแล้วก็จะเป็น
ปุ๋ย
ปุ๋ยให้กับ
ต้นพืชว่า
ต้นพืชของเราได้ นี่ครับ เราก็จะตั้งเป็นมุม
ตั้งเป็นมุมแบบนี้นะคะ
เพื่อที่เราจะเอา
อ๋อ
พืชเรายอง
อ๋อ
แล้วเราก็จะเอาดินที่เราผสมไว้ใส่ให้เต็มต้นกล้วยก่อนนะครับ
อ๋อ เราก็จะนำ
ต้นนี้ ลง
มะยงชิดเทินไว้ข้างบน
ครับ ครับ
กล้วยนะคะ แล้วก็ขุดให้ต่ำหน่อย
มันก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาต้นพืชไว้สูง ระดับไหน
อ๋อ อ๋อ
ต้นกล้วยเขาจะ อุ้มน้ำได้ดีนะครับต้นกล้วย
อืมค่ะ
สังเกตตอนที่เราฟันจะมีน้ำออกที่ต้นกล้วย
อ๋อ
พอรากพืชของเราลงไปอยู่ตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะได้มีน้ำ
อืมก็เหมือนกับที่เราทำทุเรียนแล้วเราใช้ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงของเขาเพื่ออุ้มน้ำเหมือนกันนะคะก็เทคนิคง่าย
ใช่ ครับ แล้วเราก็จะเอาดินที่เราผสมนี้ลงก่อนนะครับ
ๆ เอาดินที่ผสมไว้ลงก่อนนะคะมีขี้วัว
ว่าแกบดิ
มีแกบดิบนะคะแล้วก็มีดิน
น
หน้าดิน
แล้วก็ พรมน้ำด้วย RD2551
น้ำทุกครั้งที่เราใช้เราจะ ผสม RD2551 ในการราดนะคะในการผสมดิน เพื่อให้ดินร่วนซุยแล้วก็ให้ มันมีประสิทธิภาพ
เกษตรกรที่ชมอยู่หรือชาวสวนที่ชมอยู่ สามารถนำเอาไปทดลองปลูกได้นะครับ
ตามกันได้เลยนะคะเดี๋ยวส่วนมะยงชิดพันธุ์แม่ย่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาติดตามให้
ครับ
เกษตรกร ชมกันทุกอาทิตย์เลยนะคะว่า ความเปลี่ยนแปลงเขาไปขนาดไหนหรือว่า15วัน 15วันดีกว่าถ้า1อาทิตย์ยังมันจะไวไปเนาะ เราก็จะติดตาม15วันนะคะสำหรับมะยงชิดวันนี้เราปลูกวันที่2นะคะ2มีนาคม ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อน
ร้อนครับ
เราต้องหาเทคนิค มาปลูกนะคะ
หลังจากนั้นเราก็จะเอาต้นมะยงชิด
เทิร์นบนใช่ไหมคะช่างเชิญอ๋อเทิร์นข้างบนนะคะ
เทินบนที่ต้นกล้วยนะครับ
ดินเนี่ยเราคุมต้นกล้วยไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ เอาดินนะคะคุมต้นกล้วยไปเลย
แล้วเราก็จะเอาต้นมะยงชิดใหม่
โอเค
ลงที่หลุมนะครับทีนี้
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำต้นมะยงชิดนะคะ พันธุ์แม่ย่าสุโขทัยนะคะลง ที่หลุมที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ที่ช่างเชิด ได้เตรียมไว้
กระถางมันจะค่อนข้าง ออกยากหน่อย
แล้วก็เอาน้ำหล่อหน่อย
เดี๋ยวน้ำหล่อดิน
นี่ไงนี่
ครับ เราก็ได้เอาต้นมะยมชิดลงที่หลุมยองบนต้นกล้วยที่เรา ได้ทำไว้นะครับ นี่ต้นพันธุ์ก็ค่อนข้างสูงแล้วก็ จะมีไม้ มัดพยุง ให้เป็นสามขานะครับ
ค้ำยั นไว้หน่อยนะคะเพราะว่า
ตอนลม
ที่สวนลมแรง
มันค่อนข้างแรง
เดี๋ยวเราจับแล้วถมดินกันไหม
ครับเดี๋ยวเรา
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาไม้มาค้ำ
ปลูกมะยงชิดแบบง่ายๆครับ
เทคนิคง่ายๆนะคะแต่
แต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือ RD2551 ของเรานะครับ
ใช่แล้ว
ดูแลต้นไม้
ใช่ก่อนที่เราจะลงต้นไม้ลง ไม้พืชไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับไปเนี่ยเราควรปรุงดินก่อนนะคะ
ปรุงดินด้วย RD2551
ที่ก้นหลุม ใช่แล้วเราก็ ฉีดพ่นด้วย RD2551 เพราะบางทีดินก็ ไม่มีแร่ธาตุเราก็ควรปรุงดินก่อน บางพื้นที่ก็เป็นดินเหนียวเหมือนที่สวนนี่เป็นดินเหนียวเราก็จะต้องปรุงดินก่อนทุกครั้งที่จะลงไม้ผล หรือว่าไม้ดอกไม้ประดับนะคะ คิดง่ายๆ
โอเคปล่อยเลย โอ้โหลมแรงครับ
ต้องหาไม้ค้ำ เนี่ยนี่ไหม
ลมแรงลมแรง
นี่ให้ต่ำหน่อย นี่ดีกว่า เนี่ยค้ำ
ตอกสองข้างอ่ะ เออตอกสองข้างแล้วก็
เดี๋ยวเราเอาไม้นู้นเรามา ต้องมัด หรือไม่เราก็ต้องทำอย่างนี้แล้วก็มัด
เออสองข้างเลย
ต้องค้ำมั้งพี่ถึงจะอยู่
ต้องเอาหลักสามหลัก แล้วก็มามัดขวาง พยุงต้นไว้
ใช่
โอเคแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายทำเสร็จค่อยมาพยุงต้น
อยู่ไง
ครับหลังจากที่เราได้ลงหลุมเสร็จ เราก็จะ รดน้ำด้วย RD251 นะครับที่ผสมไว้
ค่ะ
เพื่อประสานราก RD จะทำให้ราก
ค่ะพี่อยู่สวนนะ
ต้นเราแข็งแรงนะครับแล้วก็
โอเคส่งสวน
ติดได้เร็ว ทำให้ต้นมะยงชิด
โอเคครับค่ะ
ไม่ เฉานะครับ แล้วเราก็จะฉีดพ่นด้วย RD251 เพื่อ บำรุงใบและต้น ไม่ให้เขาเหี่ยวเฉา หลังจากปลูกเสร็จ ครับ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี